สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ พามาดูเจ้าตัวนี้กันนะครับ พลูฉลุยักษ์ acuminata นะฮะนี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างระหว่าง acuminata กับlechleriana กันนะครับ นี่นะครับอันนี้ acuminata pattern ใบก็ จะประมาณนี้นะครับนี่ ให้ดูนะครับ รูเขาจะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเทียบกับ lechleriana อีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้เป็น acuminata นะครับ นี่จะชนเพดานอยู่แล้วนะฮะ นี่นะครับ acuminata ครับตัวนี้นะฮะ ลักษณะใบประมาณนี้นะครับ เหมือนยิ่งโตแล้วมันจะยิ่งรูใหญ่หรือเปล่ายิ่งแคบนะฮะ ยิ่งตัว เขาเรียกอะไรตัวสายตัวเส้นมันเนี่ยจะยิ่งแคบลงนะฮะ ใบก็จะดูแบบว่า มีความเป็น acuminata มากขึ้นนะครับตอนโตเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ acuminata เหมือนกันนี่ ประมาณนี้นะครับ pattern ใบเขาก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีความแบบว่า เหมือนรูเขาจะเยอะขึ้นตามความใหญ่ที่เขาไต่ขึ้นต้นไม้ไปนะฮะ อันนี้พอดีผมยกยอดมานะครับมันก็จะค่อนข้างใหญ่ละ นะ ฟอร์มใบมันจะค่อนข้างเปลี่ยนไปแล้วนี่ให้ดูต้นเล็ก นี่คือต้นเล็กนะครับ pattern ใบจะเป็นแบบนี้ นี่พวกข้อเล็ก pattern ใบจะประมาณนี้นะฮะ พอใหญ่แล้วก็นี่ พอไต่แล้วนะครับนี่จะได้ประมาณนี้นี่ เดี๋ยวเราไปดู lechleriana กันนะครับ แล้วตัวนี้คือ lechleriana นะครับนี่ อันนี้ลองเทียบใบกับจินนี่ดูนะครับ อันนี้ก็ไต่มาสักพักหนึ่งก็เริ่มใหญ่แล้วนะฮะ อันนู้นขึ้นไปก็ เดี๋ยวจะเริ่มใหญ่แล้วตรงนี้นะฮะ lechleriana ก็จะมีลักษณะแบบว่า มีความคล้าย adansonii อยู่ ประมาณหนึ่งนะฮะ ก็เหมือนเรียกว่าคล้ายๆกับพลูฉลุธรรมดาเนี่ยแหละ ที่เรา ตัวดั้งเดิมเลยนะครับ ที่เป็น adansonii pattern มันจะมาแบบอย่างเดียวกันเลยนะครับ พอดีตรงนี้ผมเข้าไปถ่ายไม่ได้นะฮะมีต้นไม้อยู่นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะ pattern จะประมาณนี้นะครับของ lechleriana จะเหมือน adansonii เป๊ะเลยแต่ว่ามันจะไปแตกต่างกันตอนที่เริ่มใหญ่แล้วนี่ตรงนี้ นี่นะฮะ ตรงนี้จะเริ่มมีความแตกต่างนะครับแต่ผมว่าต้องรอใหญ่กว่านี้แหละ นะฮะคิดว่า เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าอีกสัก ครึ่งปีปีหนึ่งมันจะเป็นฟอร์มไหนนะครับต้นนี้นะฮะก็น่าจะเลื้อยขึ้นไป บนหางนกยูงต้นนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ไซส์ใบก็อยู่ประมาณเท่าๆกับจินนี่นะฮะพอๆกันกับจินนี่นะฮะ ยังถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่กำลังจะเริ่มใหญ่แล้วนะฮะ ต้นนี้ก็ค่อนข้างจะดูยากถ้าต้นเล็กนะครับถ้ายังเป็นต้นเล็กก็จะ ดูคล้ายกับ adansonii มากๆเลยนะครับดูยากมากแต่ถ้าเป็น acuminata เนี่ย มันจะชัดเจนเลยนะครับ acuminata เนี่ยจะ ฟ้องเลยตั้งแต่เล็กเลยว่าเป็น acuminata นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามารอดูว่าขึ้นต้นไม้มันจะเป็นยังไงกันนะฮะ อ่ะก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับ acuminata กับ lechleriana ว่าความแตกต่างเขาเป็นยังไงกันนะครับยังไงฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับ